เออ คุณแป้งไข้ขึ้นหรือเปล่าครับดูมือร้อนๆนะครับ
ฉันจะไข้ขึ้นก็เพราะว่านายกวนนี่แหละ
ฟ้าร้องไม่ตกใจไม่เกาะหน่อยเหรอครับ
ฉันไม่ใช่เห็บนะจะได้ต้องไปเกาะไอ้หมา
อ้าว หลับซะแล้ว